เพื่อนหลังใดแล้ววันนี้นะ
ไปใส่เฮ้ยภารกิจ
จริง ๆ เราจะไปจันทบุรี แต่ว่าเราผ่านมาทางอำเภอขามสะแกแสง ก็เลยจำได้ว่า บ้านพ่อ บ้านพ่อ พ่อ พ่อผู้ให้กำเนิดนี่แหละ พ่ออีดินนะ <laughs> อยู่อำเภอขามสะแกแสง แต่ว่าไม่รู้จักชื่อบ้านก็เลยโทรถามแม่ ว่าบ้านอะไรตำบลอะไร
เอ
อยู่บ้านอย่างก็
น้องกก
น้องกกตำบลอะไรตำบลยังก็แม่
นอนเมืองตำบลนนเมือง
ตำบลโนนเมือง แต่ปัญหาคือเงื่อนหลังใดตอนนี้
โอเค
คือไม่ได้ไม่ได้มาหาย่าแบบนานมาก พ่อน่ะไม่ พ่อน่ะไม่ได้อยู่
น้องกกไม้พอก
อืมโดนแห้งโดนแบบ โอ๊ยแม่แม่อันป้ากันก็อีพอตั้งแต่แน่นจักปี
หลัง
เพิ่นหูจักเฮาเฮาผมหูจักเพิ่น
เห็นแล้ว
แกจำบ้านยายแกไม่ได้นี่ว่าซั่น
มาหอดแล้ว
เออไปจอดอัน ไปจอดถามมันเพิ่นว่าอันบ้านย่านีอยู่ไหนแกจำบ้านยายแกไม่ได้นี่เพิ่นน่ะ
ไหนหลังไหน
ใช่นี่พี่น้องคอยหน้าตาคือกันเลย
มา
ใช่ต้องใช่
เห็นแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว
เพิ่นซื้อหยังนอนี่จ้าป้า
บอกบอกเจดานะแต่เราจะ
แกได้ยินไหม
จำได้ปะ
ไม่ได้นะ
จ้าสวัสดีจ้าจำหนูได้ไหมนี่
ดีครับ
จำไม่ได้เพราะว่าเพราะว่ามาตั้งแต่เด็กๆ
ดีครับ
ไอแนนไง
โอ้
ไอแนนลูกพ่อมันชัย
รู้รู้รู้นางแนนลูกไม่รู้เลย
โอ้ยยังแข็งแรง
แนนนุ่น แม่นาง
นี่แม่อยู่นี่
แม่ก็มา
นี่แม่อยู่ในโทรศัพท์นี่อย่าย่าเห็นไหม
โอ้ จำดีเลยนางเอ้ยอย่าลืมย่าเด้อย่ารักลูกชายแม่น่ะ
ถามมาได้หรอก
คือกันปะ
คือ ทีมเดียวกันเลย
ไม่ต้องพูดหรอก
บอกแล้วว่าฉันเหมือนพ่อ
หน้าเหมือนกันเลย
ถึงกอดหน่อย
คิดถึง
กอดหน่อย
พี่นาง พี่นางก็ไม่ยายก็ไม่ลืมไอ้คนผู้ชายชื่ออะไรเนาะ
ไอ้ตุ้ย
แล้วเรามาเตะบ้านถามแม่ใช่บอกกินมาทำงานมันผิดน่ะที่บ้าน
นี่
คะ
นางมาจากใคร
มากับแฟนสองคน
โอ้นี่หลาน
อันนี้ร้าน
ครับ
เคยเนี่ย
เคย นี่ร้านเคย
มามามาโอ้ยใจดีแต่น้องงามสาธุชาติโกนทำบุญร่วมกัน
อ่า
เด้อให้รักกันเครือวันพันกันเครือตัว ให้รักไปเห็นเงินแสนให้ตื่น
ไหนดูดูนี่
จะไปเห็นกัน
แม่อยู่นี่
ตื่นเห็นเงินล้านเด้อลูกเด้
แม่
ครับสาธุสาธุ
อขวัญนางเอ้ย ขวัญนายมานะกู
เวลาเด็กไม่ได้แน่
สาธุครับ
เอ อย่าฝากก้อนทองหนึ่งเด้
ครับ
อนี่นะ
อ่า
ก้อนทองย่าเด้อแล้วก็ให้เป็นดวงใจของล
จำไม่ได้ไหมู
ก
ครับ
ยาย
เออ
โอ้หน้าเหมือนกันเลยย่า
โอ้
สบายดีพอ
ยที่สบายไอ้เราอยู่นั่งจะหัวใจ บนอยู่นี่หมดไอ้เงินเถินเงินคนเฒ่าก็สามเดือน ก็ไม่ได้เสียเขาจะมาถอดไว้แน่เขาจะมาถอดหมอเขาเรียกเงินเดือนน่ะให้ลูกสาวไปรับวันนี้ว้าวมา
พ่อโทรมาบ้าง โอ้
แม่ทำงานหน่อยแม่
นั่งมอง ตาก็บอดดาเขาเข้ามาบ้านยังโน
แม่อยู่บ้านค่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกไอ้นุ่น
เขาว่าจะไปเสียค่าไฟให้
ครับ
อ่ะ
แล้วก็ ที่โกที่ตาย
อ้าว
ที่ตายก็หันใจก็ไม่อิ่มนอนคนเดียวมันอาสารก็พุ่มน่ะลมมันพัด
อ่า อ่า
ก็เลยว่ามีเขาก็บอกว่าให้ทำให้เขา
อืม
ก็เลยบอกว่า
นั่นนี่ลูกมันนี่
พี่
นี่นี่ อันนี้เลน
นี่นี่นี่นุ่นนี่
อันนี้นุ่นนี่นุ่น
เออ
อ่า
ย่านุ่น
เออ
สวัสดีค่ะ
เออระวัง
อันนี้เลนเลนชาย
โอ้ยนางเกณฑ์อีนุ่นกูทำไมไม่ลงมานะคะเบิง
นางยังมีลูกไงมีลูกยัง
อันนุ่นอยู่นครพนม
เออ
หนูยังไม่มี
รู้เรื่องเลย
ครับก่อนครับย่าก่อน
ย่าคิดถึง คิดถึงแม่นางนะคิดถึงมดครอบครัวที่เคยไปอยู่คอนพนมนั่นแหละ
ไม่ได้มาหามันไปงานทุกวัน
เขานี่ก็เลยบอกว่าที่ว่าแม่
นี่นางมาที่นี่
มาตามันเหลือ
ไอ้ฝนอยู่บ้าน
อยู่เยอรมัน
เขานี่ ไปกรีดยาดาไป
ไปเยอรมัน โอ้
ไปกรีดยาดาถ้ามันเหลือ ฉันก็ร้อยสองร้อยก็กินซื้อหัวหมูมาดกบัดนี่ไอ้ขี้เมานี่
อ่า
มันสั่งลูกไปเซ็นเขาเดอย่าให้ยาให้หลานกินเขาดา
อันนี้ให้ย่า
ไหน
เก็บ เก็บไปได้ไหมนี่
ได้
วันเกิดได้นี่ วันเกิด
นะ
วันเกิดหนูนะวันนี้น่ะ
เออสาธุอยากจะเอาทำบุญให้ได้แล้วแม่จะขอใช้ถ้าเงินมันไม่รู้หัวนี่หมูที่เลี้ยงเซ็นเข้ามาห้าร้อยแล้วแม่ขอให้เขาเรื่องเด้อแม่จะได้ล้านนี้นอนรับเด้อเด้อ
อ่ะ
สาธุบุญมา
อันนี้ห้าพัน
โอ้ยให้มากไว้
ห้าพัน
ไม่มากหรอก
ไม่มาก มันไม่รู้ว่าจะได้มาหาวันไหนอีกเพราะว่ามันไปหมอลำทุกวันเลย
เออนาง
เก็บไว้ได้ไหมนี่
ได้
ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยเดี๋ยวแม่จะไม่ให้ไอ้ไอ้ขี้เมายิบเลยจะให้เขาไปฝากให้
นางนางไม่ขาดเลยเนาะ
นั่นแหละจะไว้ทั้งบุญ
เก็บไว้ดีๆ เอาไปเอาไปฝากไว้กับป้าไหม
นั่นแหละนี่แหละเออนี่แหละแม่
เอา เดี๋ยวป้าไปฝากไว้กับป้าเก็บไว้กับตัวเองมันอันตราย
นั่นแหละนั่นแหละแม่ขี้ขี้เหนียวนี่แหละ
ไม่จะขี้เหนียว
อีนาง แม่ขอพูดได้
จ้า
เดี๋ยวก็ถ้าลูกถ้า ถ้าพ่ออีนางเนี่ยไม่
ไม่เอาไม่เอาที่ไม่เอาอะไรก็ให้ลูกให้หลาน
เออดีแหละ ถ้าว่า
ให้น้องเขาอยู่ตรงนี้
นาง ถ้าว่าเฮ้อแม่แบ่งให้ทุกคนพูดก็หลานได้หลานจะได้รู้
อ้าวอีฝน
ไม่ให้
เดียวก็อีนาง
ฝนก็ไม่ให้ถ้าว่าวันชัย
อ้าว
วันชัยนั่น วันตายเขามีถ้าเผื่อว่าเขาเอาศพมา
อืม
แม่จะทำบุญตามลูก ชาติหน้าจะได้ไปร่วมกับแม่ไอ้นางใกล้นาง
อ่า
เด้อนางเด้อทุเลตะวันชัย
อ่า หนูจะเดินทางเลยย่า
ไว้ เออ
หนูเดินทางมันมันไกล เดี๋ยวจะหาเวลามาหาย่าใหม่เด้อรักษาสุขภาพ
เออนาง แม่ขอถามเถอะแม่ถามก็ลูกแม่ด้วยไอ้นางได้เป็นละเป็นนักร้องหรือยัง
จ้า เป็นแล้วเป็นนักร้องแล้วนี่แต่งหน้าสวยนี่
ฮะ ก็ไหน
เพิ่งลงเวทีมา
โอ้สาธุบุญบุญของแม่ บุญของหลานเคย
ครับสาธุครับ
เออเออนาย
ย่าอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
จ้าขวนนายเออมาแล้วกูอยากจะยายไม่ดองพานเลย
แปดสิบเจ็ดปี
วันนี้คืนดีคืนดี
ย่าฉัน
หลานเองมาหาฉันเรียกว่าให้มันรับเห็นเงินหมื่นตื่นให้เห็นเงินล้านเด้อนักร้อง
ในก้อนหลายให้
ให้ได้รางวัลนี่ยังมากๆขวนนายมาแล้วกู แม่ใหญ่เคยทำบุญลูกเอ้ยนี่
จะอ่อนร้านเคยไหน
นี่แหละดานเถอะลูกเคยร้องไห้แม่ใหญ่ให้พร
เออ มามานั่งมานั่ง
ไปไปนั่งไปนั่ง
มานั่ง ย่ามานั่ง ไม่หนูกราบหน่อยไม่
อ่ะเออ
ไม่ได้ให้นั่งตรงนี้ ย่านั่งข้างบน
นี่ร่มตรงนี้เดี๋ยวเป๊ะ
โอ้
โล่งแขนแขนหักคุณยัง
โอ้ เนี่ย
ยังไม่ดีเลย นี่นี่นี่หักเรียบนะ
ระวังย่าระวังหนูจะเดินทางแล้วนะให้ย่าสุขภาพแข็งแรง
เออ ฮะ สาธุนางเด้ออืมพี่ก็อยากจะย้ายคุ้มครองนางเด้อไปให้ปลอดโดนดีเลยครับรถให้ปลอดภัยทีเดียว
ไปนะย่า
ไปให้ถึงที่ที่จะ
หนู
ไป
เดี๋ยวหาโอกาสมาหาใหม่
เป็น อืมมาเถอะ
ให้ย่ารักษาสุขภาพอันนี้ไปฝากเด้อนี่
มา เออ แม่แม่ใหญ่อะบุญแม่มาแหละก็เผื่อจิตายคำตายคืนพระเก่าองค์เจ็บองค์
โอ้ยไม่แข็งแรง
เออแม่นี่เรียกเบี้ยเผาผีของแม่
แข็งแรง
แม่ไปขุดขุดมันก็ไม่ได้ขุดหอยก็ไม่ได้
หนู เดี๋ยวหาเวลามาหาไอ้นุ่นไอ้นุ่นมีเบอร์โทรป้าอยู่ใช่ไหม
ไม่มี
ฮะ
แม่ใช้โทรศัพท์ไม่เป็น
อ้าวป้า
นะ
ของของป้าเขี้ยมีไหม
มี
ก็ต้องมี
เออไอ้ไอ้นุ่นมันมี
เออ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอาเลขบัญชีไว้ เดี๋ยวหนูโอน ถ้าหนูมาไม่ได้หนูจะโอน
นั่นแหละ นั่นแหละแม่หวังฝากผีฝากใครเรื่องเด้อแล้วแล้วแล้วแม่
จ้าจ้า
แม่ขอฝากคำพูดไป
จ้า
ไอ้ไอ้ลูกกระไพของแม่นะแม่อีนางน่ะ
อืมยังอยู่บ้านน่ะ
แม่ขอไม่ย่าไม่ลืมดอก
นี่ไงนี่นี่คุย นี่คุยกับแม่
อ่านาง
คุยกับลูกสะใภ้ คุยกับลูกสะใภ้
เออย่าย่าขอฝากชีวิตเด้อเด้อลูกเด้อเคยอยู่กับนางถึงไว้ถึงลูกชายไม่ได้อยู่ในอกใจ นางก็ห่วงย่าเบิ่งเด้อลูกเด้อรักกันมากแม่ดองร้านก็ยิเป็นน้องกันโอ้ยเป็นใจเดียวกันเลย
นั่นนู่นนี่
นุ่นนุ่นนุ่น
เออ
รักมาก
สบายดี
ไปดีสบายดี
ได้ได้นู่นนู่นเออเออนั่นลูกนี่นั่น
ลูก ลูกไอ้นุ่น
นุ่นเอ้ยลงมาหาย่าเบิ่งเด้อลูกเด้อย่าคิดถึงมาก
เห็นยัง
คิดถึงทุกคนนั่นแหละคิดถึงแม่นางดาแล้วก็นึกเห็น พี่ พี่ชายแม่อีนางดา
อ๋ออยู่อยู่บ้านลุงน้อง
หนอมเนาะหนอมหนอมหนอม
โอ้โคตรอย่างดี
นึกได้แหละ
สุดยอด
ครับ
นึกได้ชื่อ
จะเก้าสิบแล้ว
ชื่อหนอมนะ
ตาหนอ
จักปีแล้วแปดสิบเจ็ดปีเหรอย่าแปดสิบเจ็ดปี
เออหนอม
แต่เก็ต
หนอมรักแม่มากนะหนอม
อะ
ก่อนที่จะเป็น
ไปแล้ว
แม่ก็แม่ขอถามอ่ะ
ไปแล้ว
พี่สาวไอ้นาง
จ้า
พี่สาวไอ้นางนี่น้องไอ้นางอยู่ก็ไม่ดองร้านนั่น
ตะล้อม
อยู่ไหม
อ๋ออยู่ อยู่ด้วยกันใช้ยายล้อม นี่
เออน่ะน่าแน่ได้อยู่กันได้กินข้าวหมอเดียวกัน
นี่ นี่นี่เด้นี่นี่อยู่นี่เด้
เออโอ้ยคิดถึงเด้อเคยอยู่ละกัน เออนั่นแหละที่นางนี่แหละ
อ่า อยู่ อยู่บ้าน
เออ
อ่า
บางๆก็ลงมาอยู่ก็ยากก็ได้นี่บ้านเขาพออยู่ได้นะ
อ่า อ่ะ
มาเลย
เดี๋ยวหนู
ใจของแม่ อ่านกูเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะมาหาใหม่
ไอ้นะ